สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทำสบู่ว่านหางจระเข้ไว้ใช้กันค่ะ สำหรับว่านหางจระเข้หรือ Aloevara นั้นมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ด้านสุขภาพ ประโยชน์ด้านความสวยความงาม นับว่าเป็นสมุนไพรที่มหัศจรรย์เลยทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้เราจะนำมาทำสบู่เหลวกันค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ และส่วนผสมก็มีไม่เยอะเลยค่ะ ว่านหางจระเข้ ดอกอัญชัน N70 เกลือ น้ำหอม น้ำผึ้งและน้ำสะอาดสำหรับว่านหางจระเข้วันนี้ได้ว่านหางจระเข้แบบใหญ่แบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เนื้อเขาจะเยอะมากๆเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการปอกว่านหางจระเข้กันก่อนเลยนะคะ สำหรับว่านหางจระเข้นั้นจะช่วยให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ และไม่ทำให้ผิวแห้งกร้านด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยลดความมันบนใบหน้า และรักษาริ้วรอยจุดด่างดำที่เกิดจากสิวได้อีกด้วยค่ะ พอได้ชิ้นใหญ่แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะหั่นให้เล็กลงค่ะ เพื่อที่จะนำไปล้างอีกครั้งหนึ่ง เพราะเราจะต้องล้างเอายางเอาเมือกออกให้หมดก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าล้างไม่หมดแล้วจะทำให้ผิวเราคันได้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สามร้อย กรัม นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ยางเมือกตรงนี้จะทำให้ผิวเราคันได้ค่ะ เราต้องล้างเอาออกให้หมดก่อนนะคะ พอเราล้างจนไม่มีเมือกแล้ว เราจะนำไปต้มค่ะ ใส่น้ำลงไปให้พอท่วมว่านหางจระเข้นะคะ จากนั้นนำไปต้มพอให้น้ำเดือดประมาณ สามถึงห้า นาทีก็ปิดเตาได้เลยนะคะ การต้มให้สุกก็เพื่อที่จะทำให้สบู่เหลวของเรามีอายุการใช้งานที่นานขึ้นค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ ต่อไปไปเตรียมในส่วนของดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชันเราจะใช้เป็นดอกอัญชันแห้งนะคะ แช่น้ำอุ่นไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ ตอนนี้ว่านหางจระเข้ที่เราต้มไว้ก็เย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักเอาแต่เนื้อลงไปปั่นนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็นำไปกรองค่ะ เพราะเราจะใช้แต่น้ำนะคะ ตอนนี้ก็กรองเสร็จแล้วนะคะ กากที่ได้แทบจะไม่มีเลยค่ะ ส่วนของน้ำต้มเราก็จะใช้ด้วยนะคะ ต่อไปไปกรองดอกอัญชันที่เราแช่น้ำไว้ค่ะ สำหรับดอกอัญชันนอกจากจะให้สีที่สวยงามแล้ว ในดอกอัญชันยังมีสารแอนตี้ออกซิเดนต์ที่มีส่วนช่วยบำรุงผิว และทำให้ผิวสวยใส เปล่งปลั่งอ่อนเยาว์และมีสุขภาพดีอีกด้วยนะคะ จากนั้นเราไปผสมกันเลยค่ะ เริ่มจากเท N เจ็ดสิบ เกลือและน้ำสะอาดค่ะ เราจะละลายเกลือกับ N เจ็ดสิบ ก่อนนะคะสำหรับ N เจ็ดสิบ ก็คือสารชำระล้างทำความสะอาดที่ทำให้เกิดฟองค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ ส่วนเกลือที่ใช้จะเป็นเกลือแกงค่ะ ที่ไม่มีส่วนผสมของไอโอดีนนะคะ ซึ่งเกลือจะช่วยให้สบู่เหลวของเรามีความข้นหนืดค่ะ ถ้าเรามีส่วนผสมของไอโอดีน สบู่เหลวก็จะไม่ข้นหนืดนะคะสำหรับ N เจ็ดสิบ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ สหกรณ์ ธกส หรือตามช้อปปิ้งออนไลน์ Lazada Shopee มีขายค่ะ หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ พอ N เจ็ดสิบ กับเกลือละลายแล้วใส่น้ำว่านหางจระเข้ลงไปได้เลยค่ะ ระหว่างที่คนผสมทยอยใส่น้ำสะอาดไปให้ครบ สอง ลิตรนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำดอกอัญชัน น้ำผึ้ง และน้ำหอมนะคะ จากนั้นใส่น้ำผึ้งลงไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ และในส่วนของน้ำผึ้งอุดมด้วยสารอาหารและวิตามินมากมายที่จะช่วยบำรุงผิวให้ผิวมีความชุ่มชื้นเปล่งปลั่งและผิวสุขภาพดีค่ะ สุดท้ายเป็นน้ำหอมค่ะ น้ำหอมเพื่อนๆก็เลือกตามที่ชอบเลยนะคะ หรือถ้าไม่ใส่ก็จะไม่มีกลิ่นอะไรเลยค่ะ ตอนนี้เราก็คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้ฟองยุบค่ะ พักไว้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ฟองก็ยุบหมดแล้วนะคะ สีสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ สีน้ำเงินอมม่วงจากดอกอัญชันค่ะ สูตรนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะ เดี๋ยวเราไปกรอกใส่ขวดกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สบู่เหลวว่านหางจระเข้ดอกอัญชันและน้ำผึ้ง ซึ่งเราสามารถทำไว้ใช้เองได้ค่ะ ประหยัดเงินและได้ประโยชน์อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากจะทำใช้เองแล้ว ยังสามารถนำไปเป็นของฝากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเราได้อีกด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้อยู่ที่ สอง ลิตรกว่าค่ะ ส่วนขวดที่บรรจุเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ก็มีขายนะคะ หรือร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มีขายค่ะ พอบรรจุขวดแล้วน่าใช้มากๆเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมลองไปทำดูค่ะ สิ่งที่ดีมีประโยชน์ก็อยากจะบอกต่อค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ